สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง YouTube thaifranchise Center ค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็เดินทางมาถึงครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ ในวันนี้เราจึงนำบทความเกี่ยวกับ มาแล้ว 9 แฟรนไชส์น่าซื้อครึ่งปีหลัง ลงทุนไม่เกิน 5,000 บาท มาฝากสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมองหาธุรกิจ ได้ลองพิจารณาธุรกิจแฟรนไชส์ดูกันค่ะ เพราะในปัจจุบันธุรกิจแฟรนไชส์มีการวางระบบธุรกิจที่มีแบบแผนและประสบความสำเร็จมาแล้ว ซึ่งอาจจะทำให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น มาดูกันค่ะ แฟรนไชส์แบรนด์ไหนบ้างที่มีค่าแฟรนไชส์ไม่เกิน 5,000 บาท และคืนทุนได้เร็ว 1. ซูโม่ ลูกชิ้นปลาระเบิดพุงแตก เป็นแฟรนไชส์ที่ตอบสนองความต้องการของผู้ที่ต้องการขายลูกชิ้นปลาระดับเกรด A ในราคาลูกละ 1 บาท ซึ่งขายง่ายและซื้อง่าย จะขายหรือซื้อกี่ลูกก็ได้ไม่ว่าจะเป็น 5 ลูก 10 ลูก หรือ 20 ลูกก็ขายค่ะ ทำให้ท่านสามารถขายได้ทุกกลุ่มของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กโต หรือผู้ใหญ่ มีเงินมากหรือมีเงินน้อย ก็สามารถชิมความอร่อยของลูกชิ้นปลาระเบิดซูโม่ได้ไม่ยากค่ะ ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดบาทเดียว เป็นลูกชิ้นปลาทอดเกรด A ผลิตจากปลาทะเลสด ไม่มีสารกันบูด สารบอแรก โรงงานผู้ผลิตลูกชิ้นซูโม่ได้รับมาตรฐาน GMP อย.และฮาลาล อีกทั้งได้รับการรับรองความอร่อยจากเชลชวนชิม ได้รับรางวัลมาตรฐานและรางวัลมากมายค่ะ ทำให้มีผู้สนใจลงทุนมากมายกว่า 800 สาขา ฉะนั้นแฟรนไชส์ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดพุงแตก จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย แต่ต้องการมีอาชีพเสริม ด้วยเงินลงทุนต่ำ กำไรดี จัดการง่าย คืนทุนเร็ว โดยค่าแฟรนไชส์ 1,900 บาท มีระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเล แต่โดยเฉลี่ยแล้วไม่เกิน 1 เดือนค่ะ 2. ไก่ทอดสมุนไพรเชียงคำ เป็นร้านขายไก่ทอดสมุนไพรที่ให้ความแตกต่างจากไก่ทอดทั่วไปด้วยความกรอบนอกนุ่มใน หอมสมุนไพรเข้าถึงเนื้อในค่ะ กับการลงทุนต่ำ ทำง่าย ขายดี ไม่มีค่าแฟรนไชส์ที่ต้องจ่ายรายเดือน เสียแค่ค่าสูตรเพียงครั้งเดียว เรียนได้ด้วยตนเองจนประกอบอาชีพจริง จึงเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจและใช้เงินลงทุนต่ำ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆค่ะ เป็นเจ้าของสูตรด้วยตัวเอง กำหนดราคาขายด้วยตัวเอง ผลตอบแทนไม่ต้องแบ่งให้กับทางเจ้าของแฟรนไชส์ค่ะ และไม่ต้องซื้อวัตถุดิบใดๆ สามารถหาซื้อได้เองตามท้องตลาดใกล้บ้าน ด้วยรสชาติอร่อยกว่าไก่ทอดทั่วไป กลิ่นหอม สีสวย ไม่อมน้ำมัน เนื้อนุ่มร่อนไม่ติดกระดูก มีทั้งสูตรสมุนไพรจีนและสมุนไพรไทย โดยค่าแฟรนไชส์หรือค่าสูตรอยู่ที่ 2,900 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1 เดือนค่ะ 3. ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาระเบิดเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ได้รับการรับรองแฟรนไชส์มาตรฐานจากกระทรวงพาณิชย์ รางวัลแฟรนไชส์คุณภาพ และเป็นแฟรนไชส์ที่มีการเติบโตสูงสุดประจำปี 2555 เพราะเจ้าของแฟรนไชส์ได้มีการพัฒนาสินค้าและการทำตลาดตลอดเวลา เพื่อตอบสนองท่านที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเอง ให้สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวอย่างมีความสุข 3. ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาระเบิดเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ได้รับการรับรองแฟรนไชส์มาตรฐานจากกระทรวงพาณิชย์ รางวัลแฟรนไชส์คุณภาพ และเป็นแฟรนไชส์ที่มีการเติบโตสูงสุดประจำปี 2555 เพราะเจ้าของแฟรนไชส์ได้มีการพัฒนาสินค้าและการทำตลาดตลอดเวลา เพื่อตอบสนองท่านที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเอง ให้สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวอย่างมีความสุข และได้รับการันตีความอร่อยโดยเชลชวนชิม ถนัดศรีชวนชิม รายการ SME ชี้ช่องรวย มติชนรายสัปดาห์ และนิตยสารสร้างอาชีพทุกฉบับ ที่สำคัญ โรงงานผลิตลูกชิ้นได้รับมาตรฐาน GMP อย.และฮาลาล ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง จึงเป็นธุรกิจแฟรนไชส์จำหน่ายลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นกุ้งระเบิด ปลาเส้น และปลาเยาวราช มีสินค้าหลากหลายให้เลือกจำหน่าย เพื่อเพิ่มรายได้และเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค โดยมีน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยไม่เหมือนใคร เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยค่ะ สำหรับค่าแฟรนไชส์ 2,900 บาท ระยะเวลาคืนทุนไม่เกิน 1 เดือน 4. อู้ฟู่ ลูกชิ้นปลาสองหม้อ แฟรนไชส์อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาสองหม้อ ถือเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับวงการลูกชิ้นปลา ที่ควบรวมระหว่างลูกชิ้นปลาทอดกับลูกชิ้นปลานึ่งมารวมอยู่ในคีออสหรือรถเข็นเดียวกัน เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกลิ้มรสความอร่อยจากลูกชิ้นปลาทอดหรือเลือกลิ้มรสความนุ่มเพื่อสุขภาพจากลูกชิ้นปลานึ่ง และเป็นการจับมือระหว่างเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาจากมหาชัย ที่มีสาขาทั่วประเทศกว่า 1,000 สาขา กับเจ้าของสูตรลูกชิ้นปลาเยาวราช หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าลูกชิ้นปลากาย ซึ่งจะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าแฟรนไชส์อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาสองหม้อ ซึ่งจะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าแฟรนไชส์อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาสองหม้อ ผลิตจากโรงงานมหาชัยที่ได้รับรองมาตรฐานอย.และฮาลาล ร่วมกับสูตรความอร่อยระดับภัตตาคารตั้งอยู่เยาวราช และได้รับการการันตีความอร่อยจากหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีชวนชิม รายการคัมภีร์วิถีรวย รายการ SME ชี้ช่องรวย จนทำให้ลูกค้าประทับใจในรสชาติ และมีการบอกต่ออย่างกว้างขวาง ค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ 2,900 บาท ระยะเวลาคืนทุนไม่เกิน 1 เดือนค่ะ 5. ลูกชิ้นรามา แฟรนไชส์ลูกชิ้นพิษณุโลกรามาดำเนินการผลิตและจำหน่ายลูกชิ้นมามากกว่า 50 ปี มีทั้งลูกชิ้นเนื้อหมู เนื้อและเนื้อไก่ ด้วยโรงงานที่ได้มาตรฐานอย. GMP Codex ปัจจุบันจำหน่ายในรูปแบบแฟรนไชส์ทั้งลูกชิ้นปิ้งเนื้อ ปิ้งหมู ทอดเนื้อ ทอดหมู ในราคาถูกและควบคุมคุณภาพตั้งแต่โรงงานจนถึงผู้บริโภค ด้วยคุณภาพที่สม่ำเสมอ จุดเด่นในตัวสินค้าที่ไม่เหมือนใคร ทั้งรสสัมผัส กลิ่นสัมผัส เนื้อสัมผัสที่เหนียว หอมและนุ่ม ได้รับการควบคุมมาตรฐานตั้งแต่โรงงานจนถึงผู้บริโภคในอัตราผลตอบแทนเยี่ยม โดยทางเจ้าของแฟรนไชส์จะให้การสนับสนุนด้านการตลาดผ่านสื่อ ออนไลน์และออฟไลน์ การเทรนเนอร์ เช่น การจัดเก็บลูกชิ้น การทอด การดูแลและควบคุมทางการเงิน และควบคุมสต็อกสินค้า รวมถึงการจัดอบรมการตลาด หรือการขายให้ปีละ 2 ครั้ง โดยมีค่าแฟรนไชส์ 4,900 บาท ระยะเวลาคืนทุนไม่เกิน 1 เดือน 6. ชิกกี้ชิก แฟรนไชส์ชิกกี้ชิกดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัท MD 79 Trading จำกัด คัดสรรวัตถุดิบที่ได้คุณภาพ สะอาดปลอดภัย ส่งตรงจากบริษัทพนัสโพชีจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทแม่ดำเนินกิจการการผลิตไก่อย่างครบวงจร ไก่ทุกตัวปลอดภัยปราศจากสารเร่งการเจริญเติบโต ผ่านการคัดสรรและได้รับมาตรฐานสากล ISO 9002 HACCP GMP ทุกขั้นตอนก่อนนำมาแปรรูป โดยแฟรนไชส์ชิกกี้ชิกไก่ทอดสไตล์ใหม่ จึงสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยได้เป็นอย่างดี ด้วยราคาที่เหมาะสม ช่วยให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์มีความสะดวกและง่ายต่อการดำเนินธุรกิจ ลงทุนน้อย มีคุณภาพ รสชาติถูกปากคนไทย ปัจจุบันมีมากกว่า 8 เมนู ได้แก่ ไก่ป๊อปป๊อป สไปซี่ป๊อป ชิคอาบุริ ชิคนักเก็ต ชิคคาราเกะ ชิคโกกอน ชิคคัตสึ crispy wing และเฟรนช์ฟราย นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวไก่ทอดจานเดียวที่น่าลิ้มลองอีกหลายรายการ ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1 เดือนขึ้นอยู่กับทำเลในการขายค่ะ 7. นมเหนียวปังปิ้ง แฟรนไชส์ร้านเครื่องดื่มและเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่น ที่มีความเป็นเอกลักษณ์และคุณภาพความเข้มข้น อร่อยหวานมันในทุกหยดของนมสดสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยเมนูต่างๆ อาทิเช่น กาแฟนมสด โกโก้นมสด ชาหอม ขนมปังปิ้ง และอีกหลากหลายเมนูความอร่อยที่ทยอยมาเรื่อยๆ ผู้ก่อตั้งร้านนมเหนียวปังปิ้ง ได้สรรหาเมนูความอร่อยในสไตล์ญี่ปุ่น เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับทางลูกค้า ทางร้านออกแบบรูปแบบแฟรนไชส์ด้วยหลักคิดต้องการสร้างอาชีพให้กับผู้ที่มองหาโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจส่วนตัว มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับนมเหนียวปังปิ้ง โดยมีเมนูมากมาย อาทิเช่น นมเหนียว นมสดสไตล์ญี่ปุ่น กาแฟนมสด เข้มข้นถึงใจ นมสด หอมมัน ชา หอมอบอวล น้ำผลไม้ สดชื่น ขนมปังปิ้ง หอมหวานอร่อยไม่เหมือนใคร ค่าแฟรนไชส์ 3,990 บาท ระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ 1 เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลในการค้าขายค่ะ 8. ขนมถังทอง ถนอมมิตร แฟรนไชส์ขนมมินิถังทองถนอมมิตร หรือขนมถังแตก เป็นขนมไทยๆที่มีมาตั้งแต่โบราณ แต่ปัจจุบันได้มีการพัฒนาขึ้นมาทำให้ชิ้นเล็กลง และมีไส้หลากหลายเพิ่มขึ้น เพื่อให้ถูกปากถูกใจลูกค้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย สำหรับขนมชิ้นนี้จึงเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั่วไปค่ะ เพราะหาทานได้ยาก ขายง่าย ขายดี ราคาไม่แพง ขนมถังทองเป็นขนมที่ทำกำไรได้ดีมากๆ ด้วยต้นทุนแป้งชิ้นละ 1 บาท ขายชิ้นละ 10-12 บาท ไส้แต่ละอย่างแล้วแต่จะกำหนดเอง เช่น มะพร้าว ฝอยทอง เม็ดขนุน ข้าวโพด ลูกเกด สังขยา เผือก เป็นต้นค่ะ เป็นขนมที่ขายง่าย กำไรดี สามารถเข้ามาแวะชิมความอร่อยได้ที่ตลาดถนอมมิตร ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา กิโลเมตร 5 บางเขน กทม ทางร้านไม่คิดค่าเรียนแพงจนเกินไป เมื่อเทียบกับราคาสูตรในท้องตลาด เพราะเข้าใจถึงคนที่ต้องการลงทุน ต้องการเริ่มต้น เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในด้านอุปกรณ์เพิ่ม แต่หลักสูตรสามารถเรียนได้ 2 ท่าน ไม่บังคับซื้ออุปกรณ์หลักแต่ก็มีจำหน่ายให้ค่ะ สำหรับค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ราคา 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ 9. English Knowledge แฟรนไชส์ธุรกิจสอนเสริมกวดวิชา สอดคล้องกับการก้าวสู่ Thailand 4.0 กับยุทธศาสตร์แผนการศึกษาแห่งชาติของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการสอนที่มีผลสัมฤทธิ์ดีจริง จึงมีการบอกต่อจากปากต่อปากของผู้เรียนและผู้ปกครองอย่างดีในพื้นที่ต่างๆ ก่อเกิดเป็นธุรกิจแฟรนไชส์การศึกษาที่มีคุณภาพ จุดเด่นเป็นสถานศึกษาเชิงสอนพิเศษกวดวิชา สอนภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับอนุบาลไล่ไปจนถึงระดับนักศึกษามหาวิทยาลัย และมีหลักสูตรวิชาอื่นเพิ่มเติมในศูนย์สาขาต่างๆ แล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ เป็นรูปแบบการลงทุนธุรกิจที่เน้นสภาพจริง ลงทุนต่ำ และให้การจัดการสอนเป็นเนื้อหาสาระสอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษา ที่มีผู้บริโภคหลักกลุ่มใหญ่เสาะหาการเรียนเสริมแบบมีคุณภาพ และตรงตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการให้แก่บุตรหลานตนเอง ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 2-6 เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้ง 9 ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ได้นำมารีวิวให้ดูนี้ ล้วนแต่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีความน่าสนใจในการลงทุนช่วงครึ่งปีหลังเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ที่ใช้เงินลงทุนไม่เกิน 5,000 บาท ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเร็ว จึงเหมาะสำหรับท่านที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งข้อมูลธุรกิจแฟรนไชส์ที่เราได้นำมารีวิวกันในครั้งนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจสำหรับการลงทุนของท่านไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความหรือค้นหาธุรกิจแฟรนไชส์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม thaifranchise Center แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ